กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมพาคุณผู้ชมมาฮะมากันที่จังหวัดชัยนาทครับอยู่กับผู้ใหญ่ประทินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับโครงการนะครับความร่วมมือกันนะครับระหว่างจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็ทางปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนั่นเองครับในการทำแปลงสาธิตการทำนาข้าวแบบอินทรีย์นะครับตอนนี้เราผ่านมาแล้วกี่วันนะฮะ
67 วันครับ
ประมาณ67วัน
จังหวัดขนสองแล้ว
นี่คือจะใส่
ขนสองครับ
ปุ๋ย
ครับ
นะหนที่2แล้ว
ครับผม
นะครับโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวของเรานั่นเองครับใช้เป็นปุ๋ยแบบเป็นเม็ด
ใช่ครับ
นะครับผม
ใช้เครื่องพ่น
แล้วก็ใช้เครื่องพ่นแบบนี้พ่นลงไป
ครับ
นะครับตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างผ่านมาแล้ว67วัน
ดูข้างหลังครับโตเยอะเลย โตเยอะเลยครับเนี่ย คนฉีดลงไป แค่เอวอะ
ประมาณนั้นเลยนะ
ครับโตเยอะโตเยอะครับ
สูงประมาณนั้นนะครับผมอย่างการใส่ปุ๋ยครั้งนี้ครั้งที่ 2นะครับผมคือเราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวลงไปนะฮะและที่สำคัญครับก็จะมีน้ำหมักชีวภาพ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีสูตรป้องกันแมลงด้วย
สูตรการแมลง
นะครับซึ่งการใส่นี้นะครับเราจะใส่ห่างกันอะไรก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าจะห่างกันแค่7วัน
ครับ
ประมาณ7วันด้วยกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำงานอย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง
ใช่
นะครับอย่างที่ผ่านมาอย่างนาของบริเวณใกล้ๆเคียงนี้นะฮะที่ไม่ใช่แปลงทดสอบของเราเนี่ย
ครับ
แตกต่างของเราเยอะไหม
ก็อีตอนที่วันใหม่ๆเนี่ยจะแตกต่างกันเลย ของเราจะเขียวแบบธรรมชาติ
อือฮึอือฮึ
เพราะตอนนี้ข้างๆเขาเกี่ยวหมดไปซะแล้ว
อือฮึอือฮึ
ถ้าทำพร้อมๆเขานะจะสวยมากเลย จะให้ดู ข้างเคียงเลย
อืม
ว่าใช้ปุ๋ย อินทรีย์เนี่ยเป็นยังไง
อืม
ครับ
นะครับจากเมื่อก่อนนะฮะผู้ใหญ่เคยใช้เคมีมาก่อน
ใช้เคมีมาก่อน
นะฮะผ่านมา67วันเห็นสภาพความเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ระยะเวลาเท่านี้ตอนที่ใช้เคมีกับอินทรีย์เนี่ยจะแตกต่างขนาดไหนบ้าง
ถ้าใช้เคมีมันจะเขียวฉูดฉาดแป๊บเดียว
อืม
โรคแมลงจะเยอะจะใช้สารเคมีบ่อย
อืม อื
ครับ
ม
ครับ
ตอนนี้เป็นไงแมลงอะไรเยอะไหม
แมลงไม่มีอยู่เจ้าเดียวแมลงยังไม่มีเลย <laughs> ดูข้างหลังได้ครับข้าวโตข้าวโต
ครับผม
ครับ
นะฮะอย่างพื้นที่ทั้งหมดอีกครั้งนึงครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเราปลูกทั้งหมดกี่ไร่นะฮะ
38 ไร่
38ไร่
ครับผม
นะครับนี่คือแปลงทดลองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกนะครับว่าจริงๆแล้ว
ครับ
เราไปถอนรากถอนโคนมาดูสักหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับเชิญเลย
นะฮะ ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนระยะเวลาเท่านี้จะมีความแข็งแรงขนาดไหน
ครับ
นะครับอย่างที่นี่เป็นแปลงทดสอบ
ครับผม
นะครับชาวบ้านมีมาเรียนรู้มีมาถามไถ่บ้างแล้วหรือยัง
มาประจำเลยทำไมทำที่หลังเขาผมบอกว่า
อ๋อ
รอโครงการ
ครับ
พอดีมีช้า ช้าไปนิดนึงเนาะ
อืมอืม
ถ้าทำพร้อมๆเขาเนี่ยคนจะเยอะเพราะใครไปใครมาเขาถามว่าใกล้เกี่ยวยังมีแต่คนดูมีคนจองข้าวปลูกนะเนี่ย
อืมอืม อ๋อ
<laughs> มีคนมาดู
มีคนมาจองกันแล้วด้วย
มีคนมาดูมีคนมาดูมีคนมาดูครับ
อ่าฮะ ครับผมจริงๆแล้วการปลูกข้าวถ้าเกิดเราไม่ทำตรงตามเวลาอย่างนี้ถือว่าช้ามาหน่อย
ถือว่าช้านิดนึง
นิดนึง
ครับอากาศอันนี้มันจะเย็น
นะครับ อืม อืม
อากาศมันจะเย็นไปหน่อย
มีผลไหมฮะ
ก็ อาจจะมีทางใบอาจจะเป็นใบสีส้มหน่อยๆอย่างเงี้ย
อืมฮึ
เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
ครับ
ครับเพราะเราใช้ฉีดน้ำหมักอย่างเดียวก็ถือว่าโอเคครับ
อืม อืม ครับ อืม
โอเค
ถือว่าใช้ได้
ครับผม
นะฮะถ้าเกิดเป็นปกติทั่วๆไปการทำนาก็จะมีฤดูของเขา
ครับ
นะครับถ้าเกิดปกติทั่วๆไปแล้วถ้าเกิดเราทำนาเลทแบบนี้นะช้าก็แบบเนี้ย มันจะ ออกรวงได้ไหมถ้าเกิดเราทำแบบธรรมดาทั่วไป
กลัว กลัวกระทบหนาวอย่างเดียว อยู่ที่อากาศ
อืม อืมอืมอืม
ครับผมอยู่ที่อากาศอยู่ที่อากาศครับ
ครับผมอืม
ข้าวชอบอากาศร้อน
อืมฮึอืมฮึ
เพราะนี่มันใกล้สิ้นเดือนแล้วมัน ใกล้ปีใหม่อะ
ครับอืม
มันจะกระทบอากาศเย็นนิด
แต่ปกติแล้วในพื้นที่ของชัยนาทที่ทำนาปีละกี่หน
สองหนครับ
สองหนที่แสดงว่าเดี๋ยวเขาชาวบ้านก็จะลงใหม่แล้วสิฮะ
ครับผม ใกล้แล้วเนี่ยไม่เกินวันที่10 พฤศจิกาเนี่ยตีกันหมดแถวเนี้ย <laughs> ใช่ครับ
<laughs> นะฮะเดี๋ยวเขาก็จะลงใหม่กันแล้ว
ครับผม
แล้วเราจะมีลงต่อเลยไหมของเรา
เดี๋ยวทำเสร็จว่าจะหมักสักเดือนนะก็จะเอาต่อเลย
เอาต่อเลยเหมือนกัน
เอาต่อเลยครับยังไงต้องหมักดินเข้าไว้ก่อน
นะครับผม
ครับผม
นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันก็แล้วกันนะครับในครั้งต่อไปว่าสภาพเขาเรียกว่าดูจากใบดูจากราก
ครับ ครับ
นะครับกับอายุ 67 วันนั้นเป็นอย่างไรติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 080 550 4888